สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งวิ่งวิ่ง Welcome to my channel Star Astro Tarot วิ่งนะคะก็โอเคพลังงานนี้เป็นราศีถึงคิวของราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กันนะคะไข่เพิ่งลงสิงห์ไป อันนี้ก็เป็นชาวกันนะคะ เป็นคลิปของพลังงานเดือนมิถุนายน ปี 2564 ปี 2021 นะคะ This video clip is gonna be for Earth sign strong chart Virgo. If you have strong chart Virgo, you can watch this video clip. And also someone dealing with Virgo, you also can watch with these video clips as well. But maybe it could be like vice versa or interchangeable. So please keep in mind, open mind นะคะโอเค energy ตรงนี้เนี่ยไข่ก็จะพยายามพูดเป็นภาษาไทยที่มีภาษาอังกฤษแทรกให้ด้วยนะคะ ก็นั่นแหละ ก็ช่วงหลังจะทำพลังงานลักษณะ 2 พลังงานรวบกันแบบนี้ให้นะคะโอเคนะคะ ก็พลังงานนี้เป็น random เปิดใจนะ แล้วก็ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่นะคะ KHAIDOZ. If you guys if you wanna read private reading, you can add my line ID KHAIDOZ นะคะ โอเคทีนี้มาดูกันไม่เสียเวลา This energy is for Virgo นะคะ June 2021 ดูซิว่าพลังงาน energy ของความรักความสัมพันธ์ของชาวกันย์ Virgo นะคะ พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเดือนมิถุนายน ความรักความสัมพันธ์ของชาวกันย์ พลังงานเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันสิ พลังงานตรงนี้มี energy ไพ่ในวันนี้คือมี energy free yourself. It's time to take back control of your life. พลังงานตรงนี้มี energy ของพลังงานของการบางคนที่ว่ามีช่วงบางอย่างที่เป็นอิสระบางอย่างในชีวิต เช่น อิสระในการตัดสินใจหรือการใช้ชีวิตของคุณรวมถึงอิสระบางอย่างในเขาเรียกว่าบางคนมีความสัมพันธ์กับใครอยู่ แต่ว่าคุณรู้สึกมีความเป็นตัวเองมากขึ้น หรือมีอิสระบางอย่างมากขึ้น ในเรื่องของความรักมีความเป็นตัวเองนั่นแหละ และสามารถที่จะไม่ให้กับว่า take control อะไรบางอย่างได้ หรือบางคนเป็นชาวกันย์ที่สามารถ take control อะไรบางอย่างได้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ รวมถึงอีก energy หนึ่งก็คือคนที่ขาดความรู้สึกแบบนี้ ขอให้คุณเขาเรียกว่า backward หมายคล้ายกับว่าเหมือนคล้ายๆกับว่าเหมือนคล้ายๆกับ step ของความรักเนี่ยบางทีอาจจะมีบางคนว่าขอให้คุณหมายคล้ายกับว่ามองอะไรบางอย่างแล้วถอยมาดูตัวเอง หรือว่าถอยมาดูพลังงานของความรัก หรือถอยมาลักษณะที่ว่าได้มองอะไรบางอย่างมากขึ้น แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับคุณสามารถที่จะมีช่วงจังหวะของการมีอิสระบางอย่าง หรือสามารถที่จะ control หรือตัดสินใจอะไรบางอย่างได้เรื่องของความรัก พลังงานตรงนี้มี energy นี้ด้วยนะคะ บางคนเป็น unrequited love. There is not enough attraction or kiss or chemistry to keep this relationship going.
พลังงานนี้นะคะมี energy ของบางคนที่เขาเรียกว่าเป็นลักษณะที่ความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นช่วงที่บางคนไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือขาดความสัมพันธ์ หรือเป็นช่วงจังหวะที่มีรอยต่อในความสัมพันธ์กับใครบางคนอยู่ด้วย รวมถึงบางคนอาจจะเป็นชาวกันย์ที่มีลักษณะแบบเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาในช่วงก่อนหน้าคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะมันเป็นลักษณะของ unrequited love มันหมายถึงคนที่ว่าพลังงานตรงนี้อาจจะเป็นช่วงแบบ ห่างกับใครอยู่ เลิกคบกับใครอยู่ มีช่วงจังหวะของการแบบว่า อย่างเช่น อย่างบางคนถ้าเป็นแฟนกันอยู่ก็อาจจะเป็นลักษณะของจังหวะบางอย่างที่เป็น gap หรือเป็นรอยต่อความสัมพันธ์นะคะโอเคค่ะ พลังงานตรงนี้นะคะมี energy ใบแรกขึ้นมาเป็นธาตุดินด้วยกันเองด้วยนะคะ This energy is for earth sign. Someone Virgo, maybe you dealing with earth sign นะคะ Be full of abundance นะคะ It's time to reflect upon your relationship with money. Are you spending it too freely or are you holding on it too tightly? This can also relate to how you give of yourself to others. Is your heart open or are you holding back? Your hard work and wise investment will bring great success. พลังงานตรงนี้มี energy ของธาตุดินบางคนที่มีในเรื่องของ energy เกี่ยวกับการเงินด้วยหรือ relationship หรือ relationship ความสัมพันธ์บางอย่าง reflect หรือมี factor บางอย่างที่เกี่ยวกับพลังงานในเรื่องของการเงินได้ด้วย หรือรวมถึงอีกนัยหนึ่งคนบางคนตรงนี้ที่เป็นชาวธาตุดินชาวกันย์ที่คุณรู้สึกถึงการที่ว่าคุณ holding หรือเขาเรียกว่าเหมือน มันคล้ายๆกับว่ายึดอะไรบางอย่าง หรือยึดติดกับอะไรบางอย่างมากเกินไปหรือเปล่าในช่วงเวลาแบบนี้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์กับใครบางคน มันจะมี energy แบบนี้ได้สำหรับบางคนตรงนี้ที่เป็นชาวธาตุดินชาวกันย์ มีพลังงานของความหวงแหนด้วย มีพลังงานของความที่รู้สึกเหมือนคล้ายๆกับว่า คนที่เหมือนคล้ายๆกับ โดยเฉพาะคนที่มีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับอดีตด้วยนะคะ ตรงนี้มันเป็นการยึดติดอะไรมากเกินไปหรือเปล่าในบางครั้ง พลังงานนี้มี energy นี้ด้วย Nine of Swords Nine of Swords เป็น energy ของเก้าดาบ หรือ energy ของพลังงานที่บางคนตรงนี้คุณอาจจะดีกว่าธาตุลมก็ได้ This energy Nine of Swords Virgo, maybe you dealing with someone have strong chart in air sign นะคะ ก็คือชาวธาตุลม Stop being so hard on yourself เนี่ย and turn your thoughts towards the positive. There is no need to worry. Anticipating the worst isn't helpful. Know that heaven will provide a solution if you are experiencing sleepless nights or anxiety over a challenge in your life. Release the problem to your angel. พลังงานวันนี้คือคนที่มีเรื่องคิดมากในใจ เรื่องคิดมากบางอย่างในความรัก เรื่องคิดมากอะไรบางอย่างกับใครบางคน เรื่องคิดมากกับตัวเอง เรื่องอะไรบางอย่างที่เป็นปัจจัยที่ว่ามีบางอย่างอยู่ในหัวเยอะแยะมากมาย บางคนเป็นอะไรบางอย่างที่กระวนกระวาย หรือแม้กระทั่งมีความคิดเยอะ หรือบางคนมีในเรื่องของการนอนไม่หลับอยู่ด้วยนะคะ ถ้าบางคนคิดมากบางทีอาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของไมเกรนหรือปวดหัวได้ด้วยในเรื่องของความคิดมากนะคะพลังงานนี้มี energy นี้อะเนี่ยไพ่เลข5พลังงานตรงนี้เป็น energy ที่เป็นไพ่เนี้ยคืออะไรรู้ไหมเป็นไพ่ Hierophant หรือเป็นไพ่พลังงานชาวพฤษภค่ะ This energy may be Virgo you dealing with Earth sign Taurus นะคะ มีบางคนเนี่ยดีลกับคนที่เป็น strong chart ที่เป็น Taurus หรือพฤษภได้ตรงนี้ Hierophant This is a time of great spiritual growth for you แล้วก็พลังงานตรงนี้ making it even more important to surround yourself with those who love you and share your belief. Be willing to accept help from others. You could find comfort in traditional solution or your heart may long to try out new idea. พลังงานนี้เป็น energy ของการที่ว่า เป็นช่วงจังหวะของการได้เติบโต ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างในความรัก ได้เรียนรู้บางอย่างในเรื่องของจิตวิญญาณด้วยเพราะมันเป็นลักษณะของเนี่ย This is a time of great spiritual growth for you เนี่ย และที่สำคัญเป็นพลังงานของคนที่เกี่ยวกับพลังงานรักที่ว่าเป็นต่างวัยได้ด้วย หรือเป็นรักที่เกี่ยวกับคนชาวพฤษภนะคะ ชาวธาตุดินได้ พลังงานตรงนี้มี energy นี้ด้วย Three of Emotion หรือ 3 ถ้วยค่ะ Three of Emotion หรือ 3 ถ้วยคือ พลังงานในลักษณะนี้เนี่ย มี energy ที่ดีตรงที่มี wonderful news is on its way เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่ามี energy บางอย่างที่มันรอการเปิดเผย รอการกำเนิดเกิดขึ้น energy ดีๆ ตรงนี้ will be revealed. Something wonderful new will be revealed and communicate my people or someone closer to you around you or try to come in your life. พลังงานตรงนี้นะคะมี energy บางคนที่ว่าเป็นเรื่องบางอย่างดีๆ ที่คนบางคนตรงนี้โดยเฉพาะการที่เกี่ยวกับอดีต มีอะไรบางอย่างบางคนที่เหมือนกับรอการหมุนเวียน รอการพบเจอรอการแบบว่า union มีรอการ reunion return อะไรแบบนี้ได้ด้วยสำหรับบางคนตรงนี้นะพลังงานนี้มี energy ของ helper of action หรือพลังงานของอัศวินถือไม้เท้า Virgo here you may dealing with someone have strong chart fire sign นะคะ fire sign ก็คือพวกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ You are blessed with many wonderful things to do. It would be great if you could take the time to make a plan first. But you probably don't have the time, so get busy, follow your instinct, and have fun. You are someone you meet is very self-assured, capable, and can do anything with smile. คือพลังงานตรงนี้เป็น energy ที่ว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้มีความแบบมีพลังงานดีๆ มีความร่าเริงอะไรแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพลังงานตรงนี้คุณบางคนตรงนี้อาจจะดีลกับคนที่ว่าเหมือนคล้ายๆกับคนที่มีความสนุกสนานร่าเริงหรือคนที่มีไฟ คนที่มีเสน่ห์แต่จะต้องบอกว่าคนบางคนตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นชาวธาตุดินที่ดีลกับชาวธาตุไฟในลักษณะแบบนี้ ขอให้ดูความสัมพันธ์ให้นานๆนะคะ ขอให้ดูให้ดีเพราะมันยังเป็นอัศวินที่เป็นไม้เท้าอยู่ มันจะต้องเป็นพลังงานของไพ่แบบอัศวินอื่นมากกว่า เช่นอัศวินดินหรืออัศวินถ้วยแบบนั้นถึงจะเป็นพลังงานที่ดีมากกว่านะสำหรับบางคนตรงนี้ที่ดีลความรักลักษณะที่ว่าอย่างเช่น พวกมาเร็วไปเร็วอะไรแบบนี้ขอให้ดูให้ดีในเรื่องของความรักนะคะ ทีนี้พลังงานตรงนี้มี energy บางอย่างที่ มีช่วงที่เป็นไพ่แบบนี้ด้วยนะ มีไพ่ Guardian of Action เนี่ย เป็น King ถือไม้เท้า Guardian of Action หรือ King of Wands พลังงานนี้เป็นบางคนที่ดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ แล้วก็ไพ่มี It's time for you to step up to be the leader. Your natural leadership skill are being called into action. This is your moment in the sun. So move into the light and shine for all to see. This card is also about a person who has charisma in is inspiring, enjoy a challenge and loves the spotlight. พลังงานตรงนี้อย่างที่ใครบอกเลย มันจะมีบางคนคุณอาจจะเป็นชาวกันย์ที่ว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูด มีความมีแบบ charisma หรือเป็นชาวกันย์ที่คุณมีทั้งอัศวินและ King ไม้เท้า เพราะฉะนั้นบางคนตรงนี้กันย์คุณอาจจะดีลกับอะไรบางอย่างที่ว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ คนที่ดูดี คนที่แบบมีอะไรบางอย่างที่อาจจะมีตัวเลือกหรือมีใครที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับเหมือนคนที่มีดูเหมือนมีความมีเสน่ห์หรือเจ้าชู้อะไรแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะแฝงในลักษณะแบบนี้ได้ด้วย พลังงานวันนี้มี energy นี้ manifest your dream เป็นไพ่ Magician นะ นี่คือไพ่ใบที่หมายถึง Magician เพราะเป็นไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งในไพ่ Major Arcana Tarot คือรูปไพ่ Magician หรือไพ่นักเวท Manifest your dream. You are ready to go. There is no need for additional preparation. Take the first step toward the change you desire. Even if they are small step, notice signs that guide you in the right direction, as well as resource and support that miraculously appear. คือพลังงานตรงนี้เป็น energy บางอย่างที่เป็นทางเขาเรียกว่าเป็นทางสว่างหรือเป็นการเปิดทางอะไรบางอย่างในความรัก เป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง เป็น step ของการเริ่มต้นที่ดี ไม่ว่าจะเป็น step อะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องเล็กๆ ก็ตาม มันจะเป็นพลังงานที่ดีค่ะ มันเป็นพลังงาน manifest your dream เหมือนคล้ายๆกับว่า การที่มีการหมายคล้ายกับเหมือนคนที่ต้องการในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไปในทางที่ดี รวมถึงพลังงานตรงนี้อาจจะเป็นชาวกันย์ที่บางคนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชาวกันย์บางคนที่สามารถที่จะมีคนรักที่เป็นคนรักพยายามที่จะทำให้คุณมีความสุข หรือเป็นคนรักที่พยายามเป็นคนรักที่ดีได้ด้วย คุณอาจจะเป็นชาวกันย์ที่พยายามเป็นคนรักที่ดีให้กับใคร หรืออาจจะเป็นชาวกันย์ตรงนี้ที่คุณโชคดี มีใครที่เป็นคนรักที่ดีให้กับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน รู้รวมถึงพลังงานที่ว่ามันมีอะไรบางอย่างตรงนี้ที่จะรอการวนเวียนหรือเริ่มต้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เพราะมันเป็นไพ่เลขหนึ่งและเป็นไพ่ที่มี infinity อยู่บนหัวนักเวทด้วยนะคะไพ่นี้ พลังมีคนอยากคุยด้วยอ่ะ พลังงานนี้มี energy นี้ด้วย The Spiritual Teacher นี่คือไพ่ชาวกันย์โดยตรงค่ะ นี่คือไพ่ Virgo นี่คือไพ่ Hermit เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีชาวกันย์ในคลิปนี้ที่โสด หรือชาวกันย์ตรงนี้ที่มีความรักที่ช้า หรือเป็นพลังงานความรักที่ใช้เวลาหรือล่วงเลย หรือกว่าจะมีความรักคือใช้เวลาหมายถึงอายุแบบล่วงเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพลังงานตรงนี้เป็น energy ของความที่ว่าบางคนตรงนี้ มันเป็นจังหวะชีวิตที่ว่าคุณมีบางอย่างที่ได้มีประสบการณ์ในความรัก เพราะไพ่นี้เป็น spiritual โดยตรงเลยนะ ไพ่ของคุณมีทั้งไพ่กันย์และไพ่พฤษภขึ้น เป็นไพ่ spiritual ทั้งคู่เลย เป็นไพ่พลังงาน energy ของไพ่ต่างวัยด้วย หรือไพ่บางคนที่ตรงนี้อาจจะเป็นรักที่ว่าเหมือนเกี่ยวกับอะไรแบบที่คนที่แบบแก่กว่ามากๆ หรือเด็กกว่ามากๆอะไรแบบนี้นะคะ พลังงานตรงนี้เป็น energy ที่มีไพ่ There are great reward in spending time alone เนี่ยเป็นไพ่ของคนโสดได้ด้วย เป็นไพ่ของการใช้ชีวิต alone เป็นไพ่ meditation Use those moments of solitude to focus on love and ways in which you might give to those around you. Shine your light as an example for others to follow. Seek out a spiritual mentor of your own if your life feels unfulfilled right now. พลังงานตรงนี้เป็น energy ของการที่บางคนตรงนี้ต้องการได้ energy บวกๆมากๆ และเป็นการที่เหมือนคล้ายๆกับว่าทำให้ spiritual ของคุณนะเติบโตเป็น spiritual growth หรือการ spending time alone เป็นการใช้ชีวิตกับตัวเอง เป็นการค้นหาตัวเอง เป็นการมีการ control ชีวิตของตัวเอง เป็นการแบบเนี่ยไพ่มี free yourself ด้วยนะคะ นี่พลังงานตรงนี้มี energy ต่อมา inner strength พลังงานตรงนี้เป็น energy ไพ่เลข 11 เพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ที่เป็นใบหนึ่งที่เกี่ยวกับธาตุลมได้ด้วย อาจจะเป็นชาวกันย์ที่ดีลกับชาวธาตุลม ที่เป็นราศีตุลนะคะVirgo, maybe you dealing with someone have strong chart in Libra. Libra ก็คือพลังงานของคนชาวตุลนะคะ ชาวธาตุลมที่มี strong chart เป็น air sign พลังงานตรงนี้เนี่ยเป็น energy ที่ว่าบางคนตรงนี้จะมีในความรักที่อาจจะเกี่ยวข้องในลักษณะของกฎหมายได้ด้วยอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นคู่กันที่เกี่ยวข้องในเรื่องของกฎหมาย หรือเป็นอะไรบางอย่างที่ว่ามีความรักที่จะต้องตัดสินใจบางอย่างให้เด็ดขาดถูกต้องฉับพลัน หรือเป็นอีกนัยหนึ่งที่ต้องใช้พลังงานความหนักแน่นอะไรบางอย่างภายใน ในเรื่องของความรักหรือแก้ไขปัญหาบางอย่างอยู่ตรงนี้ จากความเข้มแข็งของคุณ Inner strength มันเป็นไพ่ inner strength. You have great courage and kindness. You may not realize <laughs> ใครบางคนอยากคุยด้วย How strong and powerful you are, but there is no problem you can't solve. The compassion you so freely give to others must also be given to yourself. พลังงานไพ่ yourself มี energy แฝงในวันนี้เยอะมากเลยอะ Stand strong in your conviction if the right answer to tell someone is no. พลังงานตรงนี้เป็น energy ที่ว่าขอให้คุณมี energy ของความเข้มแข็งภายใน เพื่อมีบางอย่างที่สามารถที่จะ say no กับพลังงาน problem ต่างๆ หรืออะไรแบบที่คุณจะต้องเหมือนแบบเดียวกับมันหรือต่อสู้กับมันอะไรแบบนี้นะคะ พลังงานตรงนี้เป็น energy ลักษณะของการมี energy ของ yourself และมี energy ของการที่ต้องมี inner strength ภายในมาก ๆ ในการที่จะต่อสู้หรือผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไป รวมถึงบางคนตรงนี้ต้องมีแบบ inner strength ที่ต่อสู้ในช่วงเวลาของการ alone ด้วยของสำหรับบางคนตรงนี้นะพลังงานนี้มี energy three of action นี่คือไพ่ของ three of wands หรือ 3 ไม้เท้าค่ะ Things are working out beautifully. Now that your ship has come in, it's time to decide what your next big project will be. You may choose to continue to build upon your success or move on to something entirely different. Be willing to travel if necessary. พลังงานนี้เป็น energy ของบางคนที่ว่าอยากจะมีในเรื่องราวของการแบบเดินทางหรือการ move หรือบางคนเป็นลักษณะของการที่ว่ารอคอยใครบางคนในความสัมพันธ์ที่เป็น energy ของทางไกลได้ด้วย Maybe Virgo, maybe you dealing with someone that you have relationship like a long distance relationship, or maybe you keep waiting something happen in future and you hopefully that it's gonna be great thing, it's gonna be happy, it's gonna be beautiful things come into your way นะคะมันมีพลังงานแบบนี้ที่บางคนต้องการหรือว่าคาดหวังแบบนี้อยู่ ทีนี้พลังงานตอนนี้มี energy อย่างไรบ้างในไพ่นางฟ้า ขอดูไพ่นางฟ้าหน่อยสิว่าพลังงานไพ่นางฟ้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานไพ่นางฟ้าในวันนี้ขอดูหน่อย พลังงานไพ่นางฟ้าของชาวกันย์ในวันนี้ Angel Answer for Virgo. Let's check this out. พลังงานไพ่นางฟ้าของ Virgo มีพลังงานอย่างไรบ้าง นี่เห็นไหม พลังงานตรงนี้นะคะ มี energy ที่ไพ่ต้องการจะมาบอกว่า no need to worry, no need to worry ไพ่ในกองคืออย่าได้กังวลอะไรในเรื่องของความรัก อย่าได้กังวลมากเกินไป พลังงานตรงนี้มี energy นี้ด้วย helpful people คุณมีพลังงานดีๆ หรือพลังงานของอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งดีๆ เป็นพลังงานของ energy ล้อมรอบตัวคุณในพลังงานที่ดีมากกว่าที่คุณคิดนะคะ helpful people มีอยู่รอบๆตัวคุณมากๆ พลังงาน be assertive พลังงานตรงนี้เป็น energy คล้ายๆกับ yourself ค่ะ เป็นช่วงเวลาของ energy ของชาวกันย์บางคนที่ว่าโฟกัสกับการที่คุณมีชีวิตของตัวเอง คุณได้ทบทวน คุณได้มีพลังงานของการ control ชีวิต คุณได้มีเวลาของการคิดอะไรบางอย่าง หรือพลังงานของการวางแผนในชีวิต หรือรวมถึงพลังงานของการใช้ชีวิต spending alone time บ้างในบางช่วงอยู่ตรงนี้ และที่สำคัญไพ่ตรงนี้มี a year from now มันจะเป็นช่วงเวลาที่บางคนความรักของบางท่านตรงนี้อาจจะมีบางอย่างที่ดีขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ใช้เวลาร่วมปีอยู่ตรงนี้ได้ หรือบางคนเป็นความรักที่มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวข้องในพลังงานคลิปนี้กับคนที่คุณนึกถึงที่ใช้เวลามาร่วมปีแล้วเช่นเดียวกัน แต่ทุกๆอย่างมันจะผ่านไปในทางที่ดีได้ ไม่ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนมันจะออกมาในทางที่ดีได้นะคะ เพราะว่าไพ่มีบอกว่าโอ้โทษไพ่มีบอกว่า no need to worry, no need to worry เห็นไหมเนี่ย คืออย่าได้กังวลมากเกินไปในเรื่องของความรักนะคะ ทีนี้อ่ะมาดูซิว่าพลังงานตรงนี้นะคะ มี energy ไพ่ตรงนี้ต้องการจะมาบอกอย่างไรบ้าง ในไพ่พลังงานของ energy ไพ่ lover มาดูซิว่า lover มีพลังงานอะไรให้กับชาวกันย์ในวันนี้บ้าง Let's check this out. Lover energy for Virgo นะคะ พลังงานตัวนี้มี energy อะไรบ้างให้กับชาว Virgo ตรงนี้ พลังงานตรงนี้นะคะ มี energy ว้าว มี energy สวยมากนะ มี energy สวยมากๆเลย ต้องบอกเลยว่ามี energy ที่สวยมากคือ พลังงานตรงนี้มี energy อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน When you pass from this world, when you pass from this world, you take nothing with you but your soul and the memories you have shared with those you love. พลังงานตรงนี้ไพ่ต้องการจะบอกว่าอะไรก็ตามแต่เรื่องของความรักอะค่ะ ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไร เมื่อเวลาทุกคนผ่านโลกนี้ไป คุณไม่ได้เอาอะไรติดตัวไปด้วย ทุกคนมาแต่ตัวเปล่าๆ มาด้วยจิตวิญญาณ มาด้วยวิญญาณ มาด้วยอะไรบางอย่างที่ทุกคนมาแบบไม่ได้มีใครมาแบบติดตัวกันมาหรือเป็นทีมมาโดดๆ เพราะฉะนั้นคือเวลาคุณไปคุณจะไปแบบโดดๆ คนเดียวเหมือนกันนะเออไม่ว่าจะยังไงก็ตามทีนี้ พลังงานตรงนี้เนี่ยขอให้คุณรวยว่าทุกๆ อย่างที่เกิดขึ้น ในเวลาที่มีช่วงเวลาที่ดีหรือมีโอกาสในความรัก ขอให้มีหมายให้กับว่าพลังงานในการสร้าง moment ที่ดี สร้างความทรงจำที่ดี ทุกๆ อย่างมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ แล้วก็ความทรงจำที่มีร่วมกันกับคนที่คุณรัก หรือเป็นประสบการณ์บางอย่างที่เขาเรียกว่า มันเป็นเหมือนห้วงหนึ่ง อะไรก็ตามแต่คือไพ่ตรงนี้ต้องการจะสื่อก็คือ เป็นชาวกันย์ที่บางคนอย่าได้ยึดติดหรือทุกข์หรือกังวลมากเกินไปในความรักค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่ามันจะเขาเรียกว่าไม่ว่าความรักมันจะ happy ending ไม่ว่าความรักมันจะเป็นอย่างไร จะมีพลังงานบวกหรือลบยังไงก็ตาม สุดท้ายทุกคนเวลาไปจากโลกนี้ไปแบบคนเดียวด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าคุณจะสมหวังในความรักยังไงก็ตามแต่ในโลกนี้นะคะเออพลังงานตรงนี้แบบดีมากเลย มีพลังงานตรงนี้มี energy แบบนี้ด้วย ต้องการจะมาบอกว่า Let there be closeness between you. You always give each other space. Love never claim isn't be allowed and gives. พลังงานตรงนี้เป็น energy ที่ว่าบางครั้งความสัมพันธ์ของบางคนตรงนี้เป็นช่วงเวลาของการที่ว่า เป็นบางคนที่รู้จักการที่จะมีเขาเรียกว่าเหมือน pro and cons คือพลังงานของการที่ให้และรับและพลังงานของการมี space พลังงานของการที่มีการที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นความรักความเข้าใจที่เกิดขึ้นจากพื้นฐาน basic ง่าย ๆ เลยคือ ความรักที่ดีบางครั้งเนี่ยมันเริ่มจากการที่เราได้แบบมีเวลาให้กับตัวเอง หรือรวมถึงคนคนนั้นที่คุณให้เวลากับเขาเหล่านั้นด้วยให้เขามีเวลากับตัวของเขาเอง แล้วก็บางคนตรงนี้เนี่ยเมื่อคุณมีเวลากับตัวเองให้มากขึ้น คุณจะแบบค้นพบอะไรหลาย ๆ อย่างมากเลยค่ะใครจะบอกว่าไข่เป็นคนหนึ่งที่ช่วงเวลาที่ไข่ได้มีเวลากับตัวเองมาก ๆ เนี่ยไข่ได้ค้นพบ skill หรือค้นพบพรสวรรค์ตัวเองก็คือการอ่านไพ่หรือการทำช่องนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคือทุกๆ อย่างเนี่ยมันจะมีเหตุผลบางอย่างที่เกิดขึ้นว่าทำไมคุณถึงมีช่วงเวลาแบบนี้ มันเป็นช่วงเวลาของการได้เติบโตในจิตวิญญาณด้วย บางคนการเติบโตในจิตวิญญาณของบางคน ไม่ได้เกี่ยวว่าอายุคุณจะต้องมากและเติบโตจิตวิญญาณมาก่อนคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ทุกๆอย่างเรื่องของจิตไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอายุขัยทั้งนั้นเลยอาจจะบอกอย่างนี้ตรงๆเลย พลังงานตรงนี้บางคนอาจจะได้ตื่นรู้อาจจะได้เข้าใจหรือลึกซึ้งหรือเข้าถึงชีวิตหรือเข้าถึงพลังงานจิตวิญญาณที่เติบโตอะมากกว่าคนอายุมากกว่าก็ได้สำหรับคนที่อายุน้อยกว่าตรงนี้ที่ได้ดูคลิปเหล่านี้นะคะพลังงานนี้มี energy นี้ด้วยนี่ติดปิดท้ายให้ไพ่พลังงานนี้นะคะเป็น energy ที่มีไพ่พลังงานดีมากคือ soulmate Your soulmate is already with you in spirit. Believe this and they will manifest physically. ไพ่ของคุณ manifest มี manifest your dream มีพลังงานที่เป็นไพ่ manifest เดี๋ยวนะเนี่ยไพ่ manifest your dream เนี่ยไพ่ magician เนี่ย manifest your dream และพลังงานนี้เป็น manifest physically ด้วยคือเอาง่ายๆเลยว่าพลังงานตรงนี้ในคลิปนี้ชาวกันย์คุณมีเนื้อคู่ของคุณอยู่แล้วคุณมีของเนื้อคู่ของคุณที่อยู่ในจิต เป็นเนื้อคู่ที่ว่ารู้กันอยู่แล้วว่าจะมีความพบเจอกันรู้อยู่แล้วว่ามีความเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนของกันและกันแต่ถ้าใครที่เจอแล้วก็คือว่าคุณเหมือนคล้ายๆกับเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่มันมีอะไรบางอย่างที่ผ่านมาแล้ว ผ่านช่วงเวลาหนึ่งมาแล้ว แล้วได้มีบททดสอบแต่ทีนี้คือพลังงานตรงนี้เป็น energy ของบางคนที่ว่าคุณยังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่เพราะฉะนั้นขอให้เชื่อค่ะ believe this and they will manifest physically คือถ้าคุณเชื่อทุกๆอย่างมันจะเกิดขึ้นจริงและสัมผัสและจับต้องได้นะคะพลังงานดีมากเลยตรงนี้ทีนี้เอาพลังงานบวกมาให้แล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่าอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปอื่นนะคะสำหรับตรงนี้ไปก่อนนะคะชาวกันย์เดี๋ยวเอาพลังงานราศีอื่นมาให้อีกมีคนพยายามจะคุยด้วยอยู่ตรงนี้มากๆเลยนะคะ Thank you for watching and please subscribe me and like and share นะคะ I hope you guys be healthy, stay safe and stand strong for your love life and for anything that happen in your life right now or even in future. Don't think too much and don't think about negative thing, because this card also represent about something that you no need to worry and something your dream can come true, can become true. Your dream can come true in the future or maybe someone happened already right now นะคะโอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ใน energy ดีๆหลังจากนี้ในคลิปอื่นๆต่อนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ Thank you for watching. บ๊ายบาย.